สวัสดีครับ และกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับแทม พศิน อัธยาตมวิทยาในรายการ Look@me Creative Happiness ซึ่งวันนี้ผมก็มากับกล้อง Canon EOS 700D ตัวนี้ที่ตลาดบองมาเช่ มาหาซื้อของกินมาเดินเล่น แล้วก็มาคนเดียวคงจะเปลี่ยวน่าดูเลยชวนเพื่อนนางแบบที่เมื่อวานเพิ่งทำงานด้วยกันมานะครับ ซึ่งคนนี้เป็นนางแบบส่งตรงมาจากประเทศออสเตรียเลย เดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วกัน
Hallo, ich bin Magdalena, ich bin neunzehn Jahre alt und aus Österreich.
Also, weißt du, was machen wir heute?
Wir sind heute auf diesem Markt in Bangkok und werden schauen, was es so zu entdecken gibt. Klamotten, Essen und was sonst so heute.
Und Foto machen.
Ja, unbedingt.
Foto machen. Ähm, sollen wir gehen?
Ja, klar.
เดี๋ยวขออนุญาตไปหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นจะลองดูด้วยว่ากล้อง อี โอ เอส 700D ตัวนี้จะถ่ายภาพสวยๆ อะไรให้คุณได้ดูบ้าง ไปแล้วครับ ตลาดบองมาร์เช่ริเริ่มโครงการตลาดสดในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมุ่งหวังสร้างประโยชน์ให้กับผู้ที่ตกงาน ผู้เกษียณอายุก่อนวัย และผู้ที่ขาดโอกาสในสังคมได้มีช่องทางทำมาหากินในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ต่อมาก็ได้เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และกลายเป็นตลาดสดที่เป็นที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพสินค้าและสถานที่จนถึงทุกวันนี้ครับ และสำหรับกล้องที่เราจะนำมารีวิววันนี้ก็คือนี่ครับ กล้อง Canon EOS 700D เป็นกล้อง Entry Level รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รับภาพขนาด เอ พี เอส ซี Hybrid ซี มอส Sensor มีความละเอียดถึง สิบแปด ล้านพิกเซล ชิปประมวลผล Digic ไฟว์ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย และขยายได้ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ใช้ระบบ Auto Focus แบบ Hybrid เอ เอฟ Auto Focus เก้า จุด และเป็น Cross Type ทุกจุด จอแสดงผล Clearview ทู Touchscreen แอล ซี ดี แบบ Variangle ปรับหมุนได้รอบทิศทางขนาด สาม นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านพิกเซล มีระบบวัดแสงแบ่งพื้นที่ถึง หกสิบสาม โซน สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง ห้า เฟรมต่อวินาที ถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี และบันทึกเสียงแบบ สเตอริโอ รองรับการใช้งานการ์ด เอส ดี เอส ดี เอช ซี เอส ดี เอ็กซ์ ซี สำหรับระบบ Auto Focus ของกล้องตัวนี้นะครับ ก็เป็นระบบ Auto Focus แบบ เก้า จุด ซึ่งเป็นกากบาททั้ง เก้า จุดเลยทีเดียว สามารถรองรับการทำงานของเลนส์ เอฟ สองจุดแปด ได้ ทำให้โฟกัสได้อย่างรวดเร็วฉับไวนะฮะ แล้วก็แม่นยำมากด้วย ถ่ายรูปต่อกันนะเซนเซอร์ Auto Focus แบบใหม่ วางเซ็นเซอร์แบบคู่หรือแบบกากบาททั้ง เก้า จุด รองรับการใช้งานกับเลนส์ เอฟ สองจุดแปด ส่วนระบบวัดแสง เป็นระบบวัดแสงที่แบ่งพื้นที่ถึง หกสิบสาม โซน วิเคราะห์ค่าแสงได้อย่างแม่นยำ นะครับ หน้าจอที่พับได้เนี่ย ก็ทำให้แทนที่ผมจะต้องก้มลงไปนอนถ่ายรูปอยู่ที่พื้นนะฮะ ทำให้เราสามารถถ่ายมุมแปลกๆได้อย่างไม่มีปัญหาเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้จอมอนิเตอร์ แอล ซี ดี แบบเปิดออกทางด้านข้างและพลิกหมุนได้รอบ อัตราส่วนของภาพคือ สามต่อสอง ระบบสัมผัสหน้าจอ Touch Sensitive Variangle Clearview ทู แอล ซี ดี ความคมชัดสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านพิกเซล นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีระบบ touch shutter ด้วย ซึ่งกดปุ๊บโฟกัส แล้วก็ถ่ายให้เลยครับ สะดวกมาก สะดวกมากเลยทีเดียว และหน้าจอ แอล ซี ดี ยังมีระบบ touch shutter ซึ่งทำให้เราสามารถใช้นิ้วสัมผัสลงไปบนหน้าจอ แอล ซี ดี และกล้องก็จะทำการหาโฟกัสให้อย่างรวดเร็ว และทำการเปิดชัตเตอร์ไปพร้อมๆกันด้วยเอาจริงๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะไอ้ระบบ touch shutter เนี่ย เพราะว่าปกติถ้าเรามองแล้วเราโฟกัสจากข้างในจอ viewfinder เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการโฟกัสที่จุดกลางหรือจุดอื่นๆที่ที่เขาล็อกไว้แล้ว เก้า จุดเนี่ย แล้วมันจะทำให้เราต้องทำการล็อกโฟกัส ซึ่งจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันถ้าเป็นระบบ touch shutter นะครับ ถ้าเราจะโฟกัสสิ่งที่อยู่อย่างเช่นขอบของภาพนะครับ ซึ่งปกติใน viewfinder จะไม่มีจุดโฟกัสที่ขอบของภาพ เราสามารถที่จะกดที่ขอบของภาพ ขอบมุมของภาพแล้วก็ เห็นไหม ใช้ได้ทันที โฟกัสแปลว่าในในจอภาพเนี่ยทุกจุดสามารถโฟกัสได้หมดเลย แล้วทำได้อย่างรวดเร็วฉับไวมาก น่าประทับใจทีเดียวครับปุ่มปรับโหมดดีไซน์ใหม่ ปรับได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา สัญลักษณ์ของโหมดต่างๆ ใหญ่ขึ้นและทำให้นูนขึ้นมา สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น Live View แบบใหม่พัฒนาขึ้นมาให้สามารถแสดงผลการใช้ Creative Filter แบบต่างๆ ได้ทันทีอย่าง Real Time ทำให้เราสามารถเห็นภาพที่จะถ่ายได้จริงๆ บนจอก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ Creative Filter นะครับ เข้ามาปุ๊บ พอจอเป็น Live View เนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้เลย อย่างผมจะใช้ Grainy Black and White นะครับ ผมก็สามารถเข้ามา แล้วนอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้ contrast จัดหรือว่าไม่จัดมากนะครับ แต่ว่าผมเอาจัดๆไปเลยแล้วกัน ดูกันว่าจะได้ภาพยังไงนะฮะ ลองถ่ายดู นี่ มาแล้ว และกล้องตัวนี้ยังมีโหมดพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ Special Scene Mode ซึ่งประกอบไปด้วย Night Portrait Handheld Night Scene เอช ดี อาร์ Backlight Control สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายด้วย Special Scene Mode นะครับ ซึ่งทำให้กล้องเนี่ยจะทำงานโดยการถ่ายภาพ สาม ภาพอย่างรวดเร็ว แล้วก็เอาภาพเนี่ยมาผสมกันนะฮะ มันจะทำให้เราได้ภาพที่มี dynamic ของเอ่อแสงที่เป็น background นะครับ ไม่สว่างเกินไป แล้วก็แสงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่ย้อนแสงอยู่ก็ไม่มืดจนเกินไปนะครับทำให้ได้ภาพที่มีรายละเอียดครบถ้วน ซึ่งปกติถ้าเราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยนะครับ background ก็จะสว่าง แล้วก็ข้างหน้าก็จะมืดจนเกินไป แต่อย่างภาพนี้นะครับ พอถ่ายมาเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดู สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็เอากล้องตัวนี้มาลองกันนะฮะ ได้ยินมาว่าเป็นกล้องที่ถ่ายภาพได้เร็วมากถึง ห้า ภาพต่อหนึ่งวินาที ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ก็เลยมาลองดูเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนเขาสะบัดผมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปบางทีเราจะต้องมีช็อตที่สะบัดผมใช่ไหมครับ แล้วถ้ากล้องมันทำงานช้านะครับ เราก็ต้องมานั่งเดานั่งสุ่มเอาว่าจะได้ช็อตที่เราต้องการหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายได้อย่างรวดเร็ว ห้า ภาพต่อวินาทีเนี่ยนะครับ เราก็ถ่ายมาแล้วเราค่อยมาเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใช้รูปไหน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค Probieren wir noch einmal jetzt. Okay, eins, zwei, drei. เร็วมาก แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวครับ ทำได้อย่างที่บอกจริงๆ นี่ อวดเลยแล้วกัน โอเค สวยไหมล่ะ สำหรับตอนนี้นะครับอาหารก็มาพอดีเลย ผมก็เลยอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้นิดนึงเพราะว่าที่บองมาเช่เนี่ยร้านอาหารทำอาหารออกมาหน้าตาดูน่ากินทีเดียวนะครับสำหรับภาพถ่ายอาหารนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะถ่ายอาหารยังไงให้มันสวยนะครับ ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแบ่งให้ฟังก็คือ ผมจะใช้เลือกใช้รูรับแสงหรือค่า f-stop ที่กว้างที่สุดที่ทำได้เลยนะฮะแล้วก็โฟกัสไปที่อาหารแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เวลาไปที่ร้านนะครับ ผมก็จะเลือกนั่งมุมที่อยู่ตรงข้ามกับแสงแดดเพื่อที่จะได้ภาพที่ย้อนแสงเล็กน้อยนะครับ ทีนี้พอเราถ่ายภาพที่มันย้อนแสงเล็กน้อยเนี่ยอาหารมันก็จะดูน่ากินนะฮะทีนี้ เวลาย้อนแสงเนี่ยภาพที่เข้ากล้องบางทีจะมืดไปหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้วิธีหากระดาษสีขาวๆอย่างเช่น กระดาษกระดาษเช็ดปากที่ร้านนะครับ หรือว่าอย่างในกรณีนี้ผมก็เอากระดาษที่เขาไว้จดงานมาให้ผมเนี่ยเอ่อมาสะท้อนนะครับ พอสะท้อนแสง ภาพก็ออกมา ดูน่ากินเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ขอให้ทานข้าวให้อร่อยครับ และกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งกับรายการที่พาคุณไปพบกับความสนุกสนานในการถ่ายภาพอย่างมีสไตล์ใน
Look at me, Creative Happiness.
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับความประทับใจของผมที่มีต่อกล้อง Canon อี โอ เอส เจ็ดร้อย ดี ตัวนี้ก็คือความละเอียดของภาพที่มีสูงถึง สิบแปด ล้านพิกเซลทำให้ได้ภาพที่มีความละเอียดและคมชัด นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Focus ที่รวดเร็วทำให้สามารถโฟกัสภาพได้อย่างแม่นยำ และอีกโหมดที่ผมชอบมากก็คือ Special Scene Mode ซึ่งในวันนี้ผมได้ใช้โหมดในการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ ทำให้ผมสามารถถ่ายภาพในสภาพแสงที่ยากๆได้อย่างง่ายดายครับ
Look at me.